สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ คิดไม่ถึงหากท่านมีอาการเหล่านี้ หอมแดงช่วยท่านได้ ความรู้ต่อไปนี้หลายคนคิดไม่ถึง ไปดูกันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับหอมแดงสมุนไพรใกล้ตัวที่มีติดครัวกันเกือบทุกบ้าน มีคุณค่าทางสารอาหารสูง และก็เป็นตัวช่วยในการบำรุงสุขภาพชั้นดี แต่หอมแดงจะมีสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายของเราในด้านไหนบ้าง วันนี้เรามาสำรวจคุณประโยชน์ของหอมแดงกันอย่างละเอียดเลยครับ พืชสมุนไพรอย่างหอมแดงแน่นอนว่าต้องมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเป็นอย่างมากเพราะมีสรรพคุณทางยาหลายด้าน เราไปเริ่มจากข้อแรกกันก่อนครับ น้ำมันหอมระเหยในหอมแดงทำให้หอมแดงมีรสชาติเผ็ดร้อน มีสรรพคุณช่วยในการต้านการอักเสบ ต้านเชื้อแบคทีเรีย และต้านอนุมูลอิสระ ข้อที่ 2 สารที่ทำให้เกิดกลิ่นหอมในหอมแดงล้วนมีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น สารที่เรียกว่าโพฟินไดซัลไฟด์ มีส่วนช่วยในการลดปริมาณไขมันในร่างกาย หรือสารโพฟินอะลินไดซัลไฟด์ช่วยในการลดระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือด ข้อที่ 3 ช่วยทำให้เจริญอาหาร สำหรับผู้ที่รู้สึกรับประทานอาหารได้น้อย ไม่ค่อยรู้สึกหิว หรือเบื่ออาหาร ให้ลองนำเอาหอมแดงมาใช้ในการปรุงอาหาร ไม่ว่าจะเป็นยำวุ้นเส้น ไข่เจียวใส่หอมแดง หรือแม้แต่ซุปหัวหอม ข้อที่ 4 ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ และช่วยลดความดันโลหิต หอมแดงอุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยในการบำรุงหัวใจ ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 5 ช่วยในการบำรุงสมอง ในหอมแดงนั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยธาตุฟอสฟอรัส มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ทำให้ความจำดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 6 ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง เนื่องจากมีผลวิจัยค้นพบว่าสารเคอร์ซิติน และสารฟลาโวนอยด์ที่อยู่ในหอมแดง มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ ที่เป็นสาเหตุในการก่อเกิดโรคมะเร็งได้ ข้อที่ 7 ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น หอมแดงเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งครับ ที่มีฤทธิ์เผ็ดร้อน จึงมีคุณสมบัติในการช่วยเพิ่มอุณหภูมิให้กับร่างกาย ดังนั้นใครที่ขี้หนาวเป็นประจำรับประทานหอมแดงแล้วรับรองว่าจะช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นได้แน่นอนครับ ข้อที่ 8 ช่วยในการรักษาแผล หากเกิดบาดแผลให้นำเอาหอมแดงมาหั่นเป็นแว่นๆครับ หลังจากนั้นผสมกับน้ำมะพร้าว เกลือ แล้วก็นำไปต้มให้เดือด นำมาพอกบริเวณแผล โดยล้างแผลให้สะอาดก่อน แล้วนำมาพอกครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการอักเสบ วิธีการนี้ก่อนใช้ก็ควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับ ข้อที่ 9 ช่วยในการบรรเทาอาการหวัดคัดจมูก ให้นำเอาหอมแดงมาบุบให้แตก แล้วก็ห่อด้วยผ้าเช็ดหน้า เสร็จแล้วก่อนนอนให้นำมาวางไว้บริเวณข้างหมอน กลิ่นหอมแดงจะระเหยออกมาครับ แล้วก็ทำให้หายใจโล่งขึ้น นอกจากนี้หอมแดงเนี่ยยังสามารถกำจัดต้านเชื้อไวรัส ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคไข้หวัดได้อีกด้วย ข้อ 11 ใช้เป็นยาในการขับปัสสาวะ และเสริมสมรรถภาพทางเพศ เพียงทุบหอมแดงให้แตกแล้วก็นำไปต้ม เอาน้ำมาดื่มจะช่วยในการขับปัสสาวะ นอกจากนั้นยังสามารถใช้เป็นยากระตุ้นอารมณ์ทางเพศ โดยจะช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศได้เป็นอย่างดี ถึงแม้หอมแดงจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้เช่นเดียวกันครับ เนื่องจากน้ำมันหอมแดงจะมีสารกำมะถันสูง จึงทำให้แสบตา เป็นพิษต่อผิวหนัง โดยทำให้ผิวเกิดการระคายเคือง จึงควรหลีกเลี่ยงการทาบริเวณผิวที่บอบบาง นอกจากนั้นหอมแดงยังอาจมีส่วนในการชะลอการแข็งตัวของเลือด ซึ่งอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการมีเลือดออก ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงหอมแดงหากคุณมีเลือดออกผิดปกติ นอกจากนี้แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงหอมแดงอย่างน้อย 2 สัปดาห์ครับ ก่อนการผ่าตัด และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ชอบรับประทานหอมแดง หรือนำเอาหอมแดงมาใช้ประโยชน์อะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป น่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยครับ และถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพราะว่าจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ออกมา สำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ